น่ารัก
โอ้ นี่บางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า
ย้อนเข้ามาทางด้านน้ำค้างครับ
รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา เอ๊ะ มาอ่อนแกบอกเข้ามาบางกอกมามองซ้ายขวา ระวังเหยียบอากะปิที่คนบางกอกก็จะตำหนิว่าเราน่ะสิไก่นา โอ้ยมาอ่อนโกหกที่ฉันเงือกเหงื่อตกเฝ้ามองซ้ายขวา ไม่เจอเลยอากะปิหรือคนบางกอกไม่มีสติจะกินกะปิน้ำปลา โอ้ นี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
เนี่ยครับมาอยู่กับเสียคมเลยตั้งวงดนตรีครับ นางน้ำค้างกำลังโด่งดังเลยครับ มีแดนเซอร์รูปร่างหน้าตาดีๆเลยครับ
คนบางกอกนี่งงจริงผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายที่ช่างไม่อายใจกล้า มาบางกอกนี่งงจริงผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั่นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนะถ้าเป็นฟ้าฉันฟ้าผ่าโอ้ นี่หรือบางกอก
เฮ้ย
กับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายว่า รถราแล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนห่วงไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
อย่าลืมครับ 27 มกราคมครับวัดดอนตาลครับอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทครับพบกับทีมงานศรรามน้ำเพชร เฮ้ย เนี่ยครับกำลังติดลมเฮ้ย
ขอโทษทีค่ะคุณแม่กำลังเคลอเลิมค่ะ เอาละค่ะคุณลูกขาไปลูกซักผ้าหุงข้าวนะลูกนะไปลูกไปซ้อมเต้นกันด้วยนะลูกนะ
นี่ครับ หางเครื่องประสานเสียงกันเพราะมากเลยครับ
ตายแล้วคุณแม่คะอย่าเข้าใจผิดน้ำค้างไม่ใช่หมอดูนะคะ มันเป็นเทรนด์ใหม่ค่ะน้ำค้างมาอยู่กรุงเทพเนี่ยโชคดีมากๆเลยค่ะได้ผัวเป็นถึงเสี่ยเลยเสี่ยอาคมนี่ใจดีมากๆตามใจน้ำค้างทุกอย่างเลยค่ะน้ำค้างอยากจะได้อะไรก็หามาให้ดูสิคะเพชรทองนี่เต็มตัวน้ำค้างไปหมดเลยค่ะดูสิเนี่ยไม่รู้ว่าชาติที่แล้วเนี่ยไปทำบุญอะไรไว้กระเป๋านี่ก็สั่งมาใหม่นะคะคุณแม่คะกระเป๋าชาแนล 240,000นะคะคุณแม่ น้ำค้างต่อแล้วค่ะเหลือ240ค่ะ โอ้ยดูสิเนี่ยแต่ว่าน้ำค้างเนี่ยก็ยังแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งค่ะแต่เสียอาคมเนี่ยเขาทำตัวเหมือนพวกนินจาเลยค่ะเดี๋ยวก็แวบไปเดี๋ยวก็แวบมาดูสิวันๆมาแล้วก็รีบกลับไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าแต่ว่าน้ำค้างเนี่ยไม่แคร์เลยค่ะแค่มีเงินให้น้ำค้างใช้เนี่ยน้ำค้างก็พอใจ